ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมห้วยแม่ไม้นะครับมาจัดกิจกรรมนักสืบสายน้ำให้น้องๆนักเรียนบ้านนาดูครับผมว่าในโครงการตามหาสายน้ำของทั้งน้องทีมงานคณะวิจัยนะครับจากม.เชียงใหม่ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณครูบุญธมวันสูงด้วยนะครับที่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดูที่ให้ เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้ครับสวัสดีครับ
จิม เฮ้ย อะไรมันอ่ะ
ตัวไหน อ๋อตัวนั้นอยู่เลขที่เท่าไหร่ตัวเลขเลขอะไรตัวนั้นอะ
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าผมก็ต้องไปเปิดดูหน่อยครับ เออนั่นแหละเปิดเปิดหน้าหน้าหน้าสิบหน้าอะไรนะหน้ายี่สิบห้าหรือสิบห้า
สิบห้าครับ
สิบห้าสิบห้าตัวอะไรครับ เจอหรือยังหน้า
สไปเดอร์แมน
ข้างหน้าอยู่ข้างล่างชื่อหน้าอยู่ข้างล่างตรงมุมนะเออนั่นแหละหน้า
ก็ อะไร
เจอไหม ชื่ออะไรครับ ตัวอะไรครับ
โคเดีย
ตัวอ่อนชีวาขาว
เออตัวอ่อนชีปะขาวเป็นยังไงอ่านดูซิว่าเจอสัตว์นี้แล้วน้ำเป็นยังไง
ชีปะขาว
ถ้าเจอสัตว์ตัวนี้แล้วน้ำเป็นยังไงผมอ่านดูเลยครับ ลักษณะเด่นเป็นยังไงครับมีหางสองหาง เปิดไปอีกว่าเขาจะบอกว่ามันชอบอยู่ในน้ำประเภทไหนตัวนี้
อืมได้เดี๋ยว เออ